เอาพี่น้องครับ มาเบิ่งน้องแคมมี่เมื่อกี้นี่จบคลิปก่อนเนาะมาเบิ่งน้องแคมมี่สิร้องเพลงออดิชั่นต่ออีกเพลงที่สองแล้วก็ว่าให้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเด้อว่าเป็นจังไดครับอ้าวโอเคครับน้องแคมมี่
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม
ต่ำบ่นี่
ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาม ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามของที่น้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจาน ใครลืมของท่าน นั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญ ยังยิ้มเสมอ
อืมเอาเป็นอะไรสวดๆครับพี่น้องครับเอาอีกเอาอีกเพลงหนึ่งเนาะเอาอีกเพลงที่ว่าเพลงที่ว่าอย่างอะไรนะ
เพลงหนึ่ง เพลงหนึ่ง
ที่หนูว่านะ
ดาวเรืองดาวโรย
เออดาวเรืองดาวโรยดูเอาเต็มเต็มเสียงกันนะอันนี้รู้สึกว่าเสียงมันต่ำไปหรือเปล่า
เสียงต่ำ
เสียงต่ำเนาะ
เสียงเออเสียงมาทันถึง
เออเอาเอาเสียงดาวเรืองดาวโรยเอาเต็มที่เลยเด้อเอาสไตล์ของมันเลย
เออ เสียงคีย์ต่ำอยู่
อ่าอยากทดสอบว่าเสียงหนูถึงไหมเสียงหนูไปได้ไหมไม่ต้องกันนั่นเลยเอาลองลองลองเอา
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเลืองลือ เป็นดาราหน้าปงหนังสือ เออเอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรือง ชักเลืองเรืองรอง แมวจ้องแมวมอง ความผุดพองแพรวพราวคำยันยอเออกันเกลียวกราว เออเอยด้วยข้าสาวิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ข้าเขินจัง แต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องข้าใหญ่ขึ้นมา นางดาวเรืองหรือน้ำแววดาว สิ้นสนหมดสาว กลายเป็นข่าวกรำนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออเอยเรียกอีมาดาวโรย
จบแล้วบอก
จบแล้วค่ะ
เอา
เอา โปรเจคเตอร์คอมเมนต์ครับ
โอ้ได้สองเพลงก็ไม่ธรรมดานะ
<laughs> โอ้ยก็อยากตบมือให้เลยครับสองเพลง
ไม่ธรรมดาแต่ว่าก็อาจจะเอ่อเพี้ยนไปนิดนึง
เอา เพลงไหนเพลงแรกหรือเพลงสอง
เพลงเพลงเพลงที่แรกเพลงที่แรกเออจะเพี้ยนไปนิดนึงแต่ว่าอ่าหลายๆคำหลายๆอ่าบทก็จะอ่าประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เพลงแรกเพี้ยนไปนิดนึงเออ อืม อืมเอาถ้าสมมติเราไม่เห็นหน้าตาร้องเพลงคุณย่าจะรู้ไหมว่าเป็นใครเป็นคนร้องเพลงนี้
<laughs> ไม่รู้เลย
จำ จำเสียงได้ไหมเอาลุงตู่ก็บอกว่าจำไม่ได้ว่าเป็นเสียงของคนหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ได้นี่
ไม่รู้ เออ แมน
เออ
อันนี้ย่าไม่ได้ฟังสักทีนะเนี่ย
เออ
ย่าไม่ได้ไม่เคยรู้จักว่าน้องจะร้องได้แล้วก็เสียงจะดีเสียงจะประมาณนี้คิดว่าร้องไม่เป็นคิดว่าน้องร้องไม่เป็นแต่ว่าตอนนี้น้องก็เออร้องได้อยู่
อืม อืม เอาทำยังไงถึงได้มาออดิชั่นกับคุณย่าใครแนะนำมาได้ยังไงถึงจากมาร้องเพลงให้คุณย่าฟัง
ก็โอเค
อย่าโทรหา
ย่าโทรหา
<laughs> โทรหาได้ยินได้ยินเขาว่า
เอาย่า ได้ได้ยินเขาว่า
เออได้ยินเขาว่าน้อง้แค่มีมันก็ร้องเพลงเป็นอยู่เด้ล่ะพะนะ
โอ บ่
เอ้าข่อยคือบ่ได้ยินมันร้องจักเที่ยก็เลยวาจั่งซี้ดอกให้นางมาร้องให้ย่าฟังดูก็เลยวาจั่งซี้ก็เลยเห็นเบอร์โทรก็เลยโทรหานาง
โอ้ เออ แต่ว่าลุงตู่ว่าก็ผ่านเลยเสียงดีกว่านักนัก
อืม ก็ตอนนี้คือเอ่อที่จะผ่านนี่ต้องให้ไปฝึกอีก
อืม
อักขระทำนอง
คาแต่ขายของบ่มีเวลาได้ฝึก
เออ ถ้านางไปร้องไปฝึกไปติวเนี่ยก็จะโอเคอยู่
อืม เนาะเพราะว่าแกมีพรสวรรค์อยู่เนาะพรสวรรค์มาให้
เออเพราะว่าแก้วเสียงนางก็มีอยู่
เสียง ใช่
มีแก้วเสียงเอ่ ก็อักขระทำนองไปฝึกอีก
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้ฝึกเยอะหรอก เพราะว่ามันต้นทุนก็มีอยู่แล้ว
อืม
ได้อยู่ เสียงเนี่ยเสียงใช้ได้
เออ เสียงไม่เสียงไม่แพ้พ่อเลยเสียงดีเลย
เออ เสียงก็ใช้ได้โอเคอยู่
เออ
ถ้าเข้าไปฝึก เข้าไปฝึกไปฝนไปคัดไปเกาก็อาจจะได้
อืม
ถ้านางไฟไฟทางนี้นะ ถ้านางใจรักทางนี้
อืม
ถือว่าเป็น เอ่อ มีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง
อืม
มีพรสวรรค์ทางนี้อยู่ เอ่อ คันสมมุติว่าสิสืบทอดเด้
โอกาสเนาะ ขอให้มีโอกาสหยิบยื่นให้แล้วก็
คันสมมุติว่ามีโอกาสนั่งนั่งอยากไปลองไปล่ำ
อืม
อ่าก็ลดหุ่นซะ ลดหุ่นแล้วก็ไปฝึกไปฝนอีกอะมีโอกาส
อืม โอ้ถ้าหนูทำได้เนี่ยหนูว่านากินหนูหนูไม่ต้องไป
เพราะว่าหน้าตาหน้าตานางเขาไม่ได้ขี้เหร่
เออ
หน้าตานางก็สวยอยู่นะ
หนูไม่ต้องไปทำงานหนักเลยนะถ้าหนูจะมาทางนี้จริงเป็นนากินหนูเลยอายุ
ใช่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  ใช่
เออ
เราก็จะมีนากินเนี่ยกินไปตลอดเนี่ย
อืม
เพราะว่านางก็ยังไม่สาย
อืม
ก็มีโอกาสอยู่
ใช่ฟังเสียงแล้วโอเค
เออ แค่ลดแค่ลดหุ่นแล้วก็ไปฝึกฝนแค่นั้นก็โอเคแล้ว
ครับ
เพราะว่านางกับว่าได้เป็นคนเตี้ยเด้
อืมหนูอายุกี่ปีแล้วหนูตอนนี้
ยี่สิบสามค่ะ
นะ
โอ้อนาคตยังไกลยี่สิบสามปีเนี่ยเออ
ถ้า พอดีเลย ถ้านางลดหุ่นเนี่ย นางจะสูงเนี่ยเนี่ย หุ่นใช้ได้เลยเด้
เออ อืม
ถ้านางลดความอ้วนน่ะนางสิสูงนางไม่ได้เตี้ยเด้ใช้ได้ มีพรสวรรค์อยู่เพราะว่าพ่อก็เป็น ศิลปิน
เป็น
อาโจก็เป็นศิลปินย่าก็เป็นศิลปิน
เอฟ เอฟซีเพิ่นก็หลายเด้
เออ
หนูไปหนูร้องเพลงหนูทำคลิปอยู่ตรง YouTube แป๊บเดียวหนูรายได้ขึ้นเลย
ได้ เออ อาจไม่แน่ถ้าไปกับคุณย่าเนี่ย นางก็จะมีพรสวรรค์การร้องการรำแล้วก็ทำเอ่อคลิปทำอะไร
อืม
มีโอกาส
ทำกับข้าวก็อร่อยด้วยเนี่ย
ทำกับข้าวอร่อยเหรอเออพอดีตัวนั้นตำบักหุ่งให้ย่ากินกับสิแซ่บอยู่เลยเนาะ
เป็น ข้าวในครัวลำเพลินเลยเนี่ย โอ้สุดยอดเลย
<laughs> เขาจะมีฝีมือเหมือนคุณย่าไง พ่อเขาก็ทำอร่อยนะ
อืม ใช่
เออเอาโอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้
คุณย่าว่าอย่างไรผ่านบ่
ก็ผ่านอยู่แต่ว่ายังมาถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องฝึกอีกเนาะ
ใช่ต้องฝึกอีก
อืม เอา
ให้แค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ธรรมดานี่
อืม
เนี่ย ฝึกอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเค
ปกปกติคุณย่ามามีแต่คนมาร้องให้ฟัง
สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งลดหุ้นซะสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งไปฝึก
เสียงเลอะเสียงเลินแต่ว่าคุณย่าว่าโอเคแสดงว่าผ่านอยู่ได้เนี่ยอ่า
เออ เอาถ้าธรรมดานี่เสียงไหลเสียงรองดิ
อืม
เออถ้าไม่ไม่เนาะอันนี้
ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกถือว่าใช้ได้อยู่นะ
นางก็ไม่สั่นด้วยเนาะธรรมชาติดี
เออ ไม่สั่นเสียงนิ่งอยู่ เสียงนางนิ่งอยู่นะเอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อฝากอ่าอ่าน้องแค่มีไว้น้ำในเด้อค่ะเด้อหาเทียนั่งอยากไปลองไปล่ำอาจมีโอกาสหาเทียนั่งในสิมีพรสวรรค์
อืม
มีโอกาสไปว่าไปฝึกซะก่อนหาเทียนั่นก็ฝากติดตามน้ำนี่นะคะช่องคุณยานี่แหละผู้ใดพอใจผู้ใดบ่พอใจก็คอมเมนต์มาเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ใบมะกรูดพร้อมทั้งมะกะโลงน้ำช่องครัวลำเพลินด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึมพานะ
จวดจาดฟาดบึม ผ้านะ
เอามาโหลดเถอะเอามาโหลดเถอะบ๊ายบาย
เอามาหลุดทอมาหลุดทอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ